เอาเบาเบา เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยววันนี้ลูกค้ามา
ทิ้งเลยทิ้งเลย
รับรถเฮียบ <laughs> รถเฮียบ ไปบึงกาฬนะครับ อ๋อลากไปแล้ว เอาทำเลเส้นทางก็ เจอฟ้าฝนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ลูกค้าของผมครับผม มาเอาไปที่ บึงกาฬนะครับ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เปิดบ้านไหน
เอาบิดล้อมาด้วยก่อนไหม พอ ใช้รถยกเลยครับผมเป็นกระบะยก โอ้ไหวไหมนี่ เดี๋ยวมาดูกันครับ แน่นอนจริงๆครับผม
ไปเลย
อันนี้ขาย ชุดเฮียบนะครับผมพร้อม รถนะครับผมพร้อมตัวรถ ตัวนี้ มีเครื่องยนต์ ติดไปด้วยนะครับผม อีซูซุ CBD นะครับผม เครื่องยนต์4สูบนะครับผม อันนี้เครื่องอะไรนะพี่
เครื่อง CBC 2
CBC 2
ครับเครื่องร้อยแรง
ร้อยแรงร้อยแรงฝาดำครับ
ครับน้องมิก
อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวจะลากไปแล้วครับผม ใช้กระบะอีซูซุ หัวแคป มาดูครับผมว่าจะรับน้ำหนักได้ไหม โอ้โห ยกได้ไหมพี่ ขนาดนี้
มันไม่มีหัว
<laughs> พอไม่มีหัวเนาะมันก็เลยไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
มันไม่ค่อยหนักครับถ้ามีหัวเก๋งอะ ไม่ไหว
ไม่ไหว
หัวมันก็ลดไปเยอะเลยเนาะ
จากนี้ไปก็ประมาณ400กิโล เอา
ได้อยู่ดีแม็กมันแรงกว่า ชุดยกเขาใหญ่ดี ใช้วิ่งมันบอก ใส่ขาอ๋อวิ่งไฟฟ้าเนาะ
นี่ครับชุดยก
ไหนอยู่
เดี๋ยวมาดูครับผมว่าก็ทำกันยังไง เนี่ยครับผม ทีมงานโชค อะไร
โชค
ฮะ
แมวน้อย
โชคแมวน้อยนะครับ
อยู่ขอนแก่นบอก
อุดรครับ มาจากอุดรเลยครับผมคันนี้ นี่แหละครับผมรถทำเงินนะครับ ไม่ต้องรถหรูอะไร เห็นว่าต้องถอดเพลาไหมพี่ ต้องถอดไหม อะไรครับ
ช้อนล้อบอก
อ๋อช้อนคัสซีบ่
อ๋อ มันสูง
ชุดช้อน นี่ครับ มีคันเดียวครบจบเลย
ซื้อให้เกมซื้อต่อให้อันนี้ต้องนำอันนี้
อ้าว โอ้ช้อนคัสซีเลยนี่
ขายถูกมากเลย
ฮะ โอ้
คุ้มแล้วกับไปเกม
น้ำดื่ม
เกมยูนิต
จากน้องมิก
ไม่ถ้ามีทะเบียนถ้ามีทะเบียนผมเอาไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่มันไม่มีทะเบียน
อ๋ออันนี้ล็อกกับคัสซี
ทำไว้พวกก็ไป แรงปั๊บ
แบบนี้ก็ล็อกสบายเลยครับ ไม่มีหลุดไม่มีร่วงครับ เอาเดินหน้าหน่อย โอ้ถอยหลัง
อ๋อ ให้มันตรงแนวเลยเนาะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเลยหน่อย
เอาเชือก ต้องใช้เชือกรัดนะ
ครับ
เอาคนนั้นออกคนเดียวพอเด้อ มาก็มาคนเดียวเลย
โอ้ มาลุ้นครับผม ยกไหวไหมเอ่ย
โอ้ สบาย สบายเลย
ลากมารับเยอะนะ
ครับ
โอ้
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเปิดดูก่อน ต่อไหล
ก่อนทำรถนวดนะ อยากหมดแล้ว มีแท่นกึ่งหรือสองแท่น เอาไหม
แต่ว่าผมมันไฟมันใช้ไม่ได้อะ
ได้ สองสาย สองสาย
ทีนี้ก็ล็อก
ใส่ ป๋าเบิ้มพามาเมื่อก่อนใช่ไหม
ลอยเท่านี้นะครับ
นี่สมัยก่อนป๋าเบิ้ม
ครับ
นวดข้าวอะ
ต้องยกขึ้นอีกไหมหรือว่าเอาเท่านี้
เดี๋ยวนี้ไอ้นั่นรถเกี่ยวมา
ครับ ใช่
เดี๋ยวเท่าไหร่ ตั้งไว้เท่าไหร่
เดี๋ยวถอดเพลา
ตู้สี ตัวกระสีไป
ถอดชุดเพลาออกนะครับ
20,000
อะไรครับ โชเฟอร์เขากล้องอย่างเดียวเด้อ
เรียบร้อย เอา มีงานแถวอุดรก็เรียกใช้ได้ครับผม โชคแมวน้อย อยู่อำเภออะไรพี่ ฮะ รถยกอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอเมืองครับพี่
อำเภอเมืองเลยเนาะ อ๋อ มีงานยก มีงานย้าย เรียกได้ครับผม โชคแมวน้อยนี่เบอร์โทรครับ 0876434533 นะครับผม นี่เขาร่วมกับหน่วยกู้ภัยสว่างด้วยครับผม สว่างเมตตา เฮ้ย สว่างเมธา อุดรธานีครับ
ใส่ไปอย่างเงี้ย ยกใช้ตัวเอง เวลา
โอ้โห สุดยอดเลย ยกได้นะครับ
ไอ้นั่นนะ อ๋อ มี
อ่ะ ท้ายก็ติดป้าย ขออภัยรถยก รถลากจูง
หากินด้านนั้นก็จัดการเลย ยูทูบอ่ะ อันนี้ทำอย่างเดียว
<coughs>
ไม่ ดูบ่อยของไอ้หมูเห่า
อ๋อ ครับ
ดูบ่อย
มารีวิวอยู่
นะ เดี๋ยวตัดส่วนที่เกะกะออกก่อนนะครับผม จะได้เลี้ยวง่ายหน่อย
เลยไป ค่อยๆ ไปผูก
อ่ะ ถอดเพลาแล้ว ทีนี้ก็วิ่งสบายแล้วแหละ ถ้าไม่ถอดเพลาเนี่ยกลัวเกียร์มันไปเป็นเกียร์
พวงมาลัยพาวเวอร์ด้วย
1 เกียร์ 2 เกียร์ถอยอะไรเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับผม ต้องถอดออกนะครับ โอ้ เอา เดินทางแล้วครับผม เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> เอา ก็ลากไปได้เหมือนกันนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม คลิปนี้ก็ปิดการขายเจ้าเฮียบตัวนี้เรียบร้อยด้วยดีนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณมากครับผม